ใครอยากได้ i9 3900K เจอกับ 4090 ในราคาที่คนน่าจะเอื้อมถึงได้ 138,000 ที่ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เหมือนเช่นเคยครับ ผมเปา iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ฮะ ใครที่อยากได้พัดลมเยอะๆอ่ะต้องมีเคสกรณีอย่างนี้ก่อน ในราคาที่ 138,000 แต่ผมมองว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ 138,000 แล้วมันค่อนข้างที่จะจบในส่วนของ Storage CPU การ์ดจออะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นบางอย่างจะค่อนข้างสมเหตุสมผลมันคือมันไม่ได้แพงเวอร์ไป อาจจะแบบไม่ได้มียี่ห้อที่เป็นแบบโหดมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีแต่ว่าถ้านับแค่ CPU การ์ดจอ ถือว่าสวยตัวแรมด้วยก็ถือว่าสวยนะครับ ดังนั้นเครื่องนี้จะอยู่ที่ 138,000 จาก iHAVECPU แน่นอน ถ้าหลักแสน3แสน4แสน5เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันจะต้องคู่กับ CPU ตัวหลักอยู่แล้วคือ i9 อยู่แล้วนะครับ นี่คือ Intel Core i9 13900K 24 Core 32 Thread ตัวนี้สำหรับ i9 3900K Turbo 5.8 นี่คือก็สุดเหมือนกันใน CPU ของ Intel ละคือ Intel Gen 13 i9 13900K นะครับ เป็นรองแค่ KS แต่ว่าก็ยังคงแรงอยู่ดี 5.8 GHz Turbo ครับ และ motherboard นั้นเป็น ASUS TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi ตัวเนี้ยต้องเล่าก่อนว่าถ้า ROG เป็นตัวบนๆ ตัวเนี้ยเป็นอยู่ในตระกูลที่เป็นรอง ROG เอาพูดตรงๆ นั่นแหละ แต่ว่าก็ยังโหดอยู่ดีสำหรับซีรีส์ของ TUF Gaming The Ultimate Force จะขึ้นชื่อด้วยเป็นสีดำนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นซีรีส์ TUF นั่นแหละนะครับ หรือว่า The Ultimate Force ตัวนี้ก็คือซีรีส์ TUF Gaming เป็นตัวรุ่นกลางนะครับ คือจะเป็นรุ่นที่เหนือกว่า Prime นั่นคือ ASUS TUF Gaming และยังไม่จบฮะ นี่คือชิปเซ็ตที่ตัวบนสุดด้วยคือ Z790 Plus Wi-Fi DDR5 ตัวนี้ Integrate Wi-Fi 6E มาให้พร้อมสำหรับภาคจ่ายไฟนั้นก็อย่างที่ผมบอกแหละ มันเป็น RAM DDR5 นะครับ มันเป็น RAM DDR5 มี Bluetooth 5.3 ให้อีก เรียกได้ว่าเป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างครบเครื่อง Support RAM DDR5 Gen 2 X2 Type C 20 Gigabit per sec ก็มีนะครับดังนั้นนี่คือ Motherboard แล้วก็ RAM นั้น Corsair Vengeance RGB DDR5 นี่คือแรมจาก Corsair ในตระกูล Vengeance RGB DDR5 นั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดจอฮะนี่คือการ์ดจอที่เขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะแรงที่สุดดีที่สุดในส่วนของยี่ห้อ Zotac นั่นเองแน่นอนครับตัวชิปเซ็ตมันเป็น GeForce RTX 4090 อยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นครับมันเป็นตัว AMP Extreme Aero นะครับเป็นตัว AMP Extreme Aero หรือว่าการ์ดจอที่บนสุดใหญ่สุดของยี่ห้อ Zotac นั่นเองเห็นไหมจะสังเกตดูตัวการ์ดค่อนข้างยาวนะครับยาวเลยมี backplate มีไฟหลบไฟหลืบนะครับเร็วสุดแรงสุดใหญ่สุดแล้วก็แพงสุด AMP Extreme Aero 3 พัดลมระบายความร้อนตัวด้านหลังมี backplate เป็น RGB ตัวนี้คลิปไฟ RGB ไฟหลบ RGB มี Double BIOS หรือว่า Dual BIOS คอยสับได้ว่าคุณจะเลือกระหว่าง Performance หรือ Quiet ตรงนี้นะครับชุดน้ำระบายความร้อนอันนี้เอาแบบพอดิบพอดีก็คือ Enermax Lexmax 3 ARGB ชุดน้ำ3ตอน 360 มม. จาก Enermax ไม่ใช่ไม่ดีเพราะ Enermax นั้นมันเป็นตัวที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในส่วนของ power supply ดังนั้นเนี่ยทำชุดน้ำออกมาเนี่ยรับรองว่ามันเย็นแล้วก็คุ้มค่ากับราคาด้วยราคานั้นที่มันไม่แพงจนเกินไปนักนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า Enermax Lexmax 3 ARGB เนี่ยใครที่ไม่ซีเรียสอยากใส่ชุดน้ำโดยที่แบบไม่เกี่ยวยี่ห้อเรียกยี่ห้อ Enermax หรือว่า Cooler Master นั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนี่คือ Enermax Lexmax 3 ARGB 3 ตอน 360 มิลลิเมตรเรียกได้ว่าวันนี้ RGB ไฟค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวยกเว้นเมนบอร์ดนะครับชุดน้ำจะมี RGB แล้วก็ Power Supply จะเป็นตัว Thermaltake Tough Power GF1 ครับ 1,200 วัตต์ 80 Plus Gold ประกัน 10 ปี 100% Japan Capacitor ครับถอดสายทั้งหมดทุกเส้นเสียงเบา Smart Zero Fan ก็คือไม่ร้อนไม่หมุนนั่นเองเป็นแบบ Ultra Quiet Hydraulic Bearing Fan ก็คือว่ามันเป็นพัดลมแบบเงียบด้วยพัดลมแบบ Hydraulic Bearing นะครับหรือว่าลูกปืนแบบ Hydraulic นั่นเองแล้วก็ Storage ครับจะเป็น PNY CS2241 ตรงเนี้ย500 กิกที่เป็นตัวหลักใช่ไหมฮะ Read Speed ตรงนี้ 4,700 เมกแล้วก็ Hard Disk Drive อีก 2 เทใส่ลงในเคส Dark Flash DK 361 อันเนี้ยถูกใส่เข้าไปเรียบร้อยการ์ดค่อนข้างยาวนะครับที่ค้ำการ์ดจอของการ์ดมีมาให้พร้อมแล้วก็พัดลม Power Monster อีก5ตัวพัดลม5ตัวอยู่ตรงไหนครับนี่หน้า3 1 2 3 หลัง2เป็น5ตัว6 7 8 9 10โอ้โหพัดลมเครื่องนี้โหลหนึ่งนับดูดีๆครับพัดลมเครื่องนี้โหลหนึ่งเต็มๆเลยฮะพัดลม Power Monster 5 ตัวบวกพัดลมชุดน้ำอีก3ตัวเป็น8ตัวบวกพัดลมเคสอีก4ตัวก็เป็น12ตัวพัดลมเครื่องนี้1โหล3พัดลมตรงนี้ดูดเข้าอากาศเข้าตรงนี้ดูดอากาศเข้าขึ้นมาเห็นไหมฮะอ่ะเข้า6ครับออก2ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ออก2ออกหลังอีก1ตรงนี้แล้วก็ออกบนอีก3ที่เป็นพัดลมหม้อน้ำนี่ออกบนออกไปทะลุแทงหม้อน้ำออกไปทะลุเคสออกไปเลยดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่สวยแล้วก็ผมมองว่าถ้าใครมีงบประมาณสัก138,000และไม่ได้ซีเรียสแบบต้องเป็น ROG ต้องเป็น Corsair อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตัวนี้น่าสนใจ 138,000 1เลยของใหม่หมดจาก iHAVECPU 2 คือ iHAVE ประกอบให้และทำทุกอย่างให้เป็นไปตามปกติเลยนะครับเรียกได้ว่าซื้อไปแล้วปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับเป็นเจ้าของได้ที่ iHAVECPU ลองดูเครื่องนี้ดูฮะประสิทธิภาพเขาไม่ต้องพูดถึงทำทุกอย่างได้หมดได้อยู่แล้วสบายๆเลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าทำงาน 138,000 ครับที่ iHAVECPU ฝากเครื่องนี้ไปด้วยฮะเนาะสวยงามตามนี้ใครมีอะไรข้อความได้เลยครับที่ Facebook Fanpage iHAVECPU Line ID @iHAVECPU และทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ